สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนการแปลง พี ดี เอฟ จากแนวตั้งเป็นแนวนอน หรือจากแนวนอนเป็นแนวตั้งนะครับ อ่านี่เราก็ยกตัวอย่างไฟล์เอกสารเห็นไหม อ่าบางทีเราอยากให้มันเป็น แนวนอนตัวหนังสืออยู่ข้างบนอ่านง่ายๆอ่าพอมันเป็น แนวตั้งอย่างนี้ปุ๊บมันอ่านไม่ได้อ่า เดี๋ยวเราก็จะมาใช้โปรแกรมฟรีนะครับ ผ่านหน้าเว็บเบราว์เซอร์อ่าเราก็ใช้เป็นเห็นไหม พี ดี เอฟ Escape เห็นไหม พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ พิมพ์ตามนี้ไป นี่ดูเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยพิมพ์ตามนี้เข้ามา อ่า เมื่อเราพิมพ์เข้ามาเสร็จปุ๊บนี่เห็นไหม นี่เราก็มานี่ เลือกไฟล์ อ่าเลือกไฟล์เพื่ออัปโหลดขึ้นมาเนี่ยรอมันอัปโหลดแป๊บหนึ่ง โหลดปุ๊บ อ่าเห็นไหมนี่ มันก็เป็น แนวตั้งอย่างนี้อยู่มันอ่าเนี่ยเป็นแนวนอนโอเคอ่านง่าย อ่านี้ปุ๊บมันต้อง อ่านลำบาก เราก็จะมา แปลงหน่อยอ่าตอนนี้เราก็มากดตรงเพจนะครับไหนเห็นไหมเห็นไหม อ่ากดตรงเพจ เราก็มาหมุนอ่ามันมีหมุนอันนี้หมุนขวา ขวานี่เราจะต้องการหมุนไปทางซ้ายอ่ะเราก็ กดไปนะครับหมุนซ้ายอ่านี่คราวนี้ก็อ่านง่ายละเห็นไหม อ่า ก็ทำให้อ่านง่ายขึ้น อ่าแล้วเราก็ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ก็เป็นปุ่มเซฟ อ่ามันก็จะดาวน์โหลดดาวน์โหลดลงมาที่เครื่อง อ่าอ่ารอมันเซฟก่อนนี่กำลังเซฟอยู่ อ่า อ่านี่มันก็เซฟเสร็จแล้วครับ อ่าเราก็ไปดูไฟล์ที่เซฟมาเลยในเครื่อง นี่ไฟล์นี้เห็นไหมเปิดมาปุ๊บ อ่ามันก็กลับให้เราเรียบร้อย อ่า มันก็กลับให้เราแล้ว เวลาใคร มีไฟล์ พี ดี เอฟ บางทีบางคนก็ต้องอ่าน อ่าน พี ดี เอฟ พวกไฟล์ เอกสารต่างๆบางทีมันต้องกลับหัวไปกลับหัวมาก็ลองมาใช้ดูได้ อ่า เดี๋ยวอันนี้เราก็ เดี๋ยวนี้เราก็จับไฟล์มานี่ก่อนอ่าเดี๋ยวเราจะมาเทียบให้ดู อ่าของระหว่าง ก่อน ก่อนทำกับหลังทำอ่า อันนี้เป็นไฟล์หลังทำแล้ว อ่า เดี๋ยวเราก็มาดูอันก่อนก่อนหน้านี้อ่าก่อนหน้านี้ก็จะเป็นตัวนี้ นี่เห็นไหม อ่า เราก็กลับได้ อ่า ก็จะเป็นอย่างนี้มันก็จะ อ่านง่ายขึ้น สวัสดีครับจบแล้ว